ติดตาม C-SITE FOCUS พิกัดข่าวกันค่ะ วันนี้เครือข่ายสื่อพลเมืองชวนติดตามเรื่องราว การดูแลกันของผู้คนในชุมชน ในช่วงสถานการณ์โควิด-19 แบบนี้ และอีกเรื่องหนึ่งคุณวิภาพรชวนดูผลกระทบจากพายุฤดูร้อน กลายเป็นว่าไปซ้ำเติมชาวสวนที่เป็นเกษตรกรสวนทุเรียนให้ได้รับความเสียหายหนักเลยค่ะ
ชมสองท่านเล่าเรื่องทุเรียนตั้งแต่เช้าตั้งแต่ลูกละแสนไปจนถึงการแปรรูปทุเรียนนะคะแต่ว่าที่ศรีสะเกษเกษตรกรแบบ
ค่ะ
น้ำตาตกอ่ะกำลังจะขายได้อยู่แล้วคุณธีรเดชคุณอนุสาแต่ว่าสุดท้ายร่วงเต็มไปหมดเลยนะคะ
นี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-SITE Focus พิกัดข่าวนะคะเช้านี้จุดแรกที่จะพาไปสำรวจก็คือพิกัดที่ศรีสะเกษนะคะมีรายงานเข้ามาค่ะถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นในช่วงที่ฟ้าฝนไม่ค่อยจะเป็นใจกับเกษตรกรในช่วงนี้นะคะเกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ค่ะแล้วก็ไปซ้ำเติมความเดือดร้อนเรื่องเศรษฐกิจรายได้ให้กับคนที่ศรีสะเกษเป็นความเสียหายบางส่วนเท่านั้นนะคะ ของชาวเกษตรกรในพื้นที่บ้านซำตารมอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำของวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาจากลมที่แรงทุเรียนก็ร่วงหล่นเต็มไปหมดเลยตอนนี้เกษตรกรบอกยังทำใจไม่ได้ค่ะ
ครับผม ที่เห็นทุเรียนกองอยู่นี่บ่แม่นทุเรียนแก่เด้อครับ เป็นทุเรียนที่ ร่วงจาก ความเสียหายของพายุฤดูร้อน ที่เกิดขึ้นเมื่อวานวันที่5พฤษภาคม ช่วงหัวค่ำได้เกิดลมพายุอย่างแห้งเลยแหละครับเฮ็ดให้ทุเรียน ของเกษตรกร ในอำเภอกันทรลักษ์ร่วงเสียหาย หลายไร่ หลายตัน เฉพาะกองอยู่นี่ 70-80 ลูก กตีเป็นเงินก็สิอยู่ประมาณ 30,000 บาท ยังเอาไปทอด ก็จะบ่ได้ เพราะว่าอายุยังบ่ทันถึง ก็ต้องทำใจ ทิ้งครับทิ้งอย่างเดียวเอาไปเฮ็ดหยังบ่ได้แล้ว
นั่นแหละค่ะต้องทำใจทิ้งอย่างเดียวเลยนะคะกรณีนี้ชาวบ้านบอกว่าต้องสูญเสียรายได้หลายหมื่นบาทเลยต่อหนึ่งสวนนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าปล่อยให้ทุเรียนแก่จัดแล้วขายตามฤดูกาลก็คือเนี่ยช่วงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมราคาจะอยู่ประมาณกิโลกรัมละ180ถึง200 บาทในจังหวัดศรีสะเกษนี่มีพื้นที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟกว่า 8,500 ไร่ใน 6 อำเภอเลยนะคะซึ่งมากที่สุดก็คือในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์อำเภอขุนหาญแล้วก็อำเภอศรีรัตนะ ถ้าเป็นปกติแล้วทุเรียนภูเขาไฟที่นั่นจะออกสู่ตลาดในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมให้คุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นแฟนคลับทุเรียนภูเขาไฟได้ริมรสกันแต่ปีนี้เชื่อว่าหลายคนต้องเผชิญความเสี่ยงจากพายุที่พัดเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะเกษตรกรบอกว่าการทำสวนทุเรียนนะคะปกติแล้วก็จะมีความเสี่ยงเรื่องพายุแบบนี้ทุกปีแล้ววิธีการที่ทำก็คือจะต้องมีการโยงทุเรียนนะคะวิธีการโยงก็จะใช้เชือกผูกมัดกับลูกทุเรียน กิ่งต้นเพื่อป้องกันการล่วงหล่นเวลาที่มีพายุพัดแรงๆเข้ามาแต่วิธีโยงทุเรียนที่ว่ามันใช้ต้นทุนในการจ้างนะคะปีนี้หลายคนบอกไม่มีทุน ก็เลยต้องแบกรับความเสี่ยงจากพายุที่เกิดขึ้นเนี่ยแหละค่ะจากความเสี่ยงเรื่องพายุนะคะเชื่อว่าตอนนี้หลายคนก็กังวลใจกับความเสี่ยงจากสถานการณ์โควิด -19 แล้วทำให้หลายคนเครียดไม่สบายใจดังนั้นเช้านี้เราส่งกำลังใจให้กันนะคะจากการรายงานคลิปนี้จากพระกฤษณชัยปัญญาวัฒโนท่านเป็นพระนักสื่อสารจังหวัดเชียงใหม่ส่งกำลังใจให้คุณผู้ชมทางบ้านผ่านธรรมะค่ะ
เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ขอให้ทุกท่านนั้นมีความเข้มแข็ง มีจิตใจที่เข้มแข็งแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิต ก็ขอให้มีความอดทน เมื่อเรามีความอดทนสามารถที่จะฟันฝ่า ต่อสู้กับปัญหาต่อโรคที่กำลังระบาด ไปด้วยความเรียบร้อย ก็ขอให้กำลังใจสำหรับทุกท่านและก็เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย เมื่อเรามีสติมีความอดทนแล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้นั้นเนี่ย ความสุขก็จะตามมาในอนาคต
ท่านปักหมุดมาเล่าเพิ่มเติมนะคะบอกว่าทางศูนย์ปฏิบัติธรรมชมรมยุวล้านนาองค์กรสาธารณประโยชน์ค่ะมีการรวบรวมน้ำใจ จากพุทธศาสนิกชนจำนวนหนึ่งนะคะ ที่ส่งเครื่องอุปโภคบริโภคไปแล้วก็ปัจจัยบางส่วนด้วยนะคะรวบรวมไปสนับสนุนเจ้าหน้าที่แล้วก็คนที่ต้องกักตัวในเขตเทศบาลตำบลเบาะหลวงอำเภอฮอดที่จังหวัดเชียงใหม่จุดนั้นมี10กว่าหมู่บ้านเลยค่ะคุณผู้ชมที่จะต้องปิดหมู่บ้านเพื่อการกักตัวแล้วก็การจำกัดพื้นที่ของโรคการลงพื้นที่ครั้งนี้นอกเหนือจากของอุปโภคบริโภคที่มอบให้ก็ได้มีโอกาสไปพูดคุยให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจในภาวะวิกฤตด้วยค่ะ ลองชมภาพในพื้นที่กันหน่อยนะคะเป็นการปันน้ำใจจากญาติโยมในพื้นที่สูงนะคะเพราะว่าต้นทางที่เขามีการรวบรวมของที่อำเภอสันป่าตองรวมถึงอีกหลายพื้นที่เลยเนี่ยอยู่ในจุดที่ไม่ได้ไกลจากตำบลบ่อหลวงอำเภอฮอดจุดที่เขามีการปิดหมู่บ้านคือทั้งหมดเนี่ยเป็นชุมชนในพื้นที่สูงทั้งสิ้นเลยค่ะญาติโยมในแถบนั้นเขาก็จะไปมาหาสู่ทำบุญร่วมกันอยู่แล้วทีนี้พอในพื้นที่ใกล้เคียงก็คือตำบลเบาะหลวงกลายเป็นคลัสเตอร์หนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังเนื่องจากพบผู้ติดเชื้อ 11 คนมีคนจำเป็นต้องกักตัวกว่า 60 ครัวเรือนชุมชนบนพื้นที่สูงจุดนั้นเขาก็ต้องดูแลช่วยเหลือกันละค่ะคนที่พอมีกำลังดูแลคนอื่นเขาบอกว่าอยากจะให้วิกฤตนี้รอดไปด้วยกันทุกคนนะคะ ตอนนี้ตำบลเบาะหลวงไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มมา 3-4 วันแล้วค่ะและคาดว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปช่วงประมาณกลางเดือนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ก็น่าจะคลี่คลายลงได้บ้างนะคะอีกชุมชนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่มีภาพของการดูแลช่วยเหลือกันของคนในชุมชนจุดหนึ่งก็คือมีรายงานนะคะจากพื้นที่บ้านเปียงหลวงอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ ที่นั่นที่เห็นในภาพนี่จริงๆเขาเป็นชุมชนท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะคะหลายคนน่าจะรู้จักกันดีค่ะแต่ว่าตอนนี้เที่ยวไม่ได้ปิดชุมชนมีการตั้งด่านคัดกรองคนเข้าออกในพื้นที่นะคะจากภาพคุณผู้ชมจะเห็นโอ้โหมีอาหารเต็มไปหมดนี่เป็นอาหารที่ถูกแจกจ่ายให้กับคนที่เดือดร้อนในชุมชนค่ะคุณครูท็อปครูนักสื่อสารรุ่นใหม่ที่ปักหมุดมาเล่าให้เราฟังบอกว่าดีใจที่ได้เห็นภาพแบบนี้นะคะได้เห็นคนดูแลช่วยเหลือกันครูท็อปบอกขอเป็นกำลังใจเอาใจช่วยให้ทุกคนนั้นผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะอีกจุดหนึ่งจากเชียงใหม่เช่นเดียวกันค่ะไปดูภาพของชุมชนชาวมุสลิมที่เชียงใหม่กันบ้างนะคะ ชุมชนมัสยิดอัตตะกวาในพื้นที่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงเทศกาลถือศีลอดเดือนรอมฎอนแล้วอาหารเหล่านี้อาหารฮาลาลทั้งนั้นนะคะช่วงเย็นๆนะคะคุณผู้ชมช่วงที่ละศีลอดไปแล้วจะมีอาหารฮาลาลเหล่านี้มาแบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านในสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้นะคะเป็นอาหารที่คนในชุมชนเขาหยิบยื่นให้กัน และภาพนี้ปักหมุดรายงานโดยคุณชุมพลศรีสมบัตินะคะเป็นทีมงานนักข่าวพลเมืองที่รายงานมาอย่างต่อเนื่องเป็นนักข่าวพลเมืองชมรมสื่อมุสลิมภาคเหนือเชียงใหม่ค่ะ คุณผู้ชมสามารถปักหมุดรายงานเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ได้นะคะสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจให้กันก็ได้หรือว่าจุดไหนต้องการกด SOS ขอความช่วยเหลือปักหมุดรายงานเข้ามาได้เพราะว่าพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณนะคะปิดท้าย C-SITE Focus พิกัดข่าวเช้านี้ค่ะไปดูพลังของพื้นที่การเรียนรู้กันบ้างคุณผู้ชม ในช่วงนี้ที่เราทุกคนต่าง work from home เนี่ยนะคะน้องๆนักเรียนก็ต้องหยุดอยู่ที่บ้านเหมือนกันนะคะดังนั้นการหากิจกรรมให้เด็กๆได้เล่นได้เรียนอย่างปลอดภัยปลอดโรคอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยจุดหนึ่งไปดูกิจกรรมนี้ที่ชุมชนบ้านในเหมืองตำบลนาขาอำเภอหลังสวนที่จังหวัดชุมพรค่ะมีรายงานนะคะลองชมภาพกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพที่ทางเครือข่ายอาสาสมัครชุมชนนะคะอสม.แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมีภาพเคลื่อนไหวด้วยนะคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะเป็นภาพการทำงานร่วมกันของหลายภาคส่วนนะคะเปิดพื้นที่การเรียนรู้ให้กับเด็กๆระหว่างรอเปิดเทอมคือให้น้องๆมานั่งอ่านหนังสือเล่านิทานทำกิจกรรมกันนะคะ ที่สำคัญระหว่างที่ทำกิจกรรมก็มีการให้ความรู้เรื่องการดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด -19 แบบนี้เป็นกิจกรรมที่พอจะทำได้ในชุมชนปิดที่ลดการเดินทางของผู้คนจากภายนอกค่ะ
มีความรู้สึกยินดีเห็นด้วยที่มีโครงการนี้เกิดขึ้นมา เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องการใช้สวมใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตนเอง และในครัวเรือน
เด็กๆเขาจะได้มีพื้นที่ กลางพื้นที่สร้างสรรค์ในการที่จะมาทำประโยชน์ให้กับตัวเองและชุมชนในการป้องกันเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ ซึ่งความร่วมมือที่เกิดขึ้นตรงนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบอร์ดเรื่องของพัดลม เรื่องของสถานที่เรื่องของอาหารการกินอาหารว่างเนี่ยก็จะมีชุมชนมาสนับสนุนนะคะ อย่างน้อยก็วันละ3 ชั่วโมงที่จะเกิดประโยชน์กับตัวเด็ก
ชอบมากค่ะการกิจกรรมของในหมู่บ้าน ให้เด็กๆไม่ต้องไปเที่ยวเล่นในให้เล่นเนี้ยในเนี้ยให้เด็กคนได้สอนให้มีความรู้ของเด็ก
ตอนนี้มีน้องๆในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมแล้วประมาณ 13 คนนะคะ ส่วนคุณครูก็เข้ามาแบ่งปันความรู้ก็จะเป็นคุณครูในชุมชนนั่นแหละค่ะนำความถนัดของตัวเองมาสอนแล้วก็เรียนรู้ร่วมไปพร้อมกับเด็กๆ เช้านี้เรามีเสียงความรู้สึกของตัวแทนน้องๆที่นั่นนะคะ ถึงการใช้พื้นที่สร้างสรรค์ที่บ้านในเหมืองจังหวัดชุมพรค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูรินัทเรืองจันทร์ชื่อเล่นชื่อบัส ผมมา เรียนโครงการนี้เพราะว่าเบื่อโทรศัพท์ แล้ว ก็เบื่อจักรยานด้วยครับ แล้วผมสัญญาว่าผมจะอยู่ที่นี้ตลอดไปครับ
น้องๆทางบ้านล่ะคะ เบื่อโทรศัพท์ เบื่อจักรยานหรือเปล่า ถ้าเบื่อเนี่ยอาจจะต้องไปกระตุกกระเตือนนะคะ ให้พี่ๆในชุมชนเนี่ยลองสร้างพื้นที่แบบนี้ดูคือเรา
อืม
work from home บางทีเรายังเหงาเลยคุณธีรเดช
ใช่
ปกติเด็กๆเขาไปโรงเรียนเขามีเพื่อนนะคะแล้วช่วง
อ่า
ใช่
นี้แบบไม่มีเพื่อนมาสักพักแล้วนะคะ พื้นที่แบบนี้ก็น่าจะจำเป็นสำหรับพวกเขาอยู่เหมือนกันค่ะ
ก็ต้องหากิจกรรมที่เป็นประโยชน์นะคะ เสริมกับการเรียนออนไลน์ ใช้การเล่นกีฬาก็ได้แล้วก็เลือกใช้พื้นที่กว้างๆหน่อยถ้ามีนะ
ใช่
ถ้าทำได้แบบนั้นก็จะช่วยป้องกันโรคไปได้
และอย่าลืมนี่ค่ะ นี่ค่ะ หน้ากากอนามัยกับเจลล้างมือนะคะ
อืม
แล้วก็พยายามที่สร้างกิจกรรมในพื้นที่โล่ง อากาศมันจะได้ถ่ายเทด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ชมครับ